สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ละครมือเรื่องเยาวชนไทยไร้พุงนะคะ ว่าด้วยเรื่องหลักสามอซึ่งได้แก่อาหารออกกำลังกายและอารมณ์ของเด็กนักเรียนทั้งสองคนค่ะ ส่วนหนู หนูชื่อเด็กหญิงหนูดี จะมารับหน้าที่เป็นพิธีกรในละครที่ทุกท่านกำลังจะได้รับชมกันในวันนี้ค่ะ แต่ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมละครของเรา อย่าลืมปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดด้วยนะคะ เอาล่ะค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ก็เชิญรับชมได้เลยค่ะ เด็กชายกอ เรียนเก่ง เล่นกีฬาเก่ง มีสุขภาพดี หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เด็กชายขอ เรียนไม่เก่ง หน้าตาเศร้าหมอง สุขภาพไม่ดี กีฬาก็เล่นไม่เก่ง แต่เล่นเกมเก่ง เราจะมาดูกันว่า อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ทั้งสอง ต่างกัน ในหนึ่งวัน เด็กชายกอมาโรงเรียนแต่เช้า เขาเลือกที่จะเข้านอนแต่หัวค่ำ ตื่นแต่เช้า และรีบมารับประทานอาหารเช้าที่โรงเรียน โดยเลือกที่จะรับประทานอาหาร โดยเน้นไข่และผักเป็นหลัก เพราะเขารู้ว่ามันเป็นมื้อที่สำคัญที่สุด หลังจากนั้น เขาค่อยไปเข้าเรียนอย่างแจ่มใส โดยมีอาหารไปเลี้ยงสมอง ส่วนเด็กชายขอ เขาตื่นสาย เพราะเขาติดเกมมากจนทำให้ตัวเองนอนดึก ทำให้เขามาไม่ทันกินอาหารเช้า เขาจึงต้องเลือกซื้ออาหารจังฟู้ดเพื่อรองท้อง ทำให้เขาได้รับไขมันในร่างกายปริมาณมากตั้งแต่เช้า เขาอิ่ม แต่กลับรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเลย เมื่อพักเที่ยง เด็กชายกอเลือกที่จะรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ หลังจากพักย่อยอาหารสักครู่ เขาก็รีบออกไปเล่นกีฬากับเพื่อนๆ เด็กชายขอ เขาเลือกที่จะดื่มน้ำอัดลมและกินของทอด เมื่อเขากิน ก็ยิ่งอ้วน ยิ่งกิน ก็ยิ่งอ้วน ยิ่งกิน ก็ยิ่งอ้วน <laughs> ดูสิ อ้วนเลย จนวันหนึ่ง ที่โรงเรียนมีการจัดการแข่งขันกีฬาสีขึ้น ทั้งสองก็ได้ลงเป็นตัวแทนของแต่ละสี ด้วยร่างกายที่ได้ดูแลมาอย่างดี ทำให้เด็กชายกอวิ่งนำไปได้อย่างราบรื่น ผิดกับเด็กชายขอ ที่วิ่งไปหอบไป เขารู้สึกจุกเสียดแน่นท้องมาก เนื่องจากเขากินแต่อาหารขยะ จากการที่เขาได้ดูแลรักษาสุขภาพของเขาอย่างดีมาโดยตลอด ทานแต่อาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกาย นอกจากเขาจะได้รับรางวัลจากการแข่งขันแล้ว ยังได้ <laughs> ดูนั่นสิคะ แต่เด็กชายขอ เขาไม่ได้รับรางวัลยังไม่พอ เขายังต้องเสี่ยงกับโรคแทรกซ้อนที่จะมาจากโรคอ้วนอีกด้วย
เราจะช่วยนายเอง ไม่ต้องเป็นห่วงนะ จริงเหรอ โรคอ้วนน่ะ แก้ได้ ถ้ามีหลักสามออาหาร ออกกำลังกาย และอารมณ์
โรคอ้วนพิชิตได้ถ้าเราร่วมมือกันคนไทยไร้พุง
โรคอ้วนพิชิตได้ถ้าเราร่วมมือกัน คนไทยไร้พุง เย้